สวัสดีค่ะ ช่องย่าจ๋าพาปลูกนะคะ วันนี้ย่าจ๋าก็พาชมดอกดาวเรือง วันนี้วันจันทร์พาชมดอกดาวเรืองตอนกลางคืนนะคะ เห็นแล้วมันสวยมากเลยค่ะ ดอกดาวเรืองถึงจะดอกจะไม่ใหญ่ไม่โตมากนะคะ แต่ก็ พอใช้ได้เนาะ ก็สวยงามพอใช้ได้ ดาวเรืองทั้งหมดนี้เกิดจากการเอานำยอดมาปักชำนะคะ แบบนี้ก็ปักชำได้ค่ะ แต่ว่าก็เสี่ยงหน่อย เพราะว่าเขาจะไปเลี้ยงดอก สารอาหารจะไปเลี้ยงดอกอาจจะมีเหี่ยว หรือว่าอาจจะไม่ติดได้ แต่จะให้ดีต้องเป็นยอดที่ยังไม่ออกดอกเนี่ยค่ะ เราก็จะได้ ถ้าเราเอาชำแบบว่า มีกิ่งเตี้ยๆอย่างนี้ค่ะ ต้นเขาก็จะเตี้ยแล้วก็ออกดอกเลย ถ้าเขาติดนะคะ ถ้าเขาไม่ติด ย่าจ๋าก็มีชำทั้งติดแล้วก็ไม่ติด แต่ส่วนมากจะติดนะคะ ตายน้อยค่ะ ที่ชำอ่ะ เพราะว่าย่าจ๋าก็เอาดินในถุงเก่าที่ย่าจ๋าปลูกผักแล้วถอนไปตัดไปกินไปขายเนาะ เป็นกระถางดินเก่า แล้วทีนี้ถุงดินเก่าย่าจ๋าก็เอามาชำไว้แบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นถุงดินที่ตัดผัก สลัดตัดผัก กวางตุ้งหรืออะไรที่ย่าจ๋าปลูกในถุงดำเนี่ยค่ะย่าจ๋าก็จะเอากิ่งก็มาชำเนาะ อันนี้เป็นกิ่งแบบว่า2กิ่งเนาะ แล้วก็จะมีข้อตา เพราะว่ากิ่งดาวเรืองเขาพร้อมที่จะออกรากตามกิ่งเขาทั้งหมดเลยค่ะ เนี่ยค่ะ สังเกตดู นี่ค่ะ รากเขาก็จะอยู่แบบนี้ รากเขาเยอะ อันนี้ก็ จากที่ย่าจ๋าต้นแม่เขาตายไปแล้วนะคะ ย่าจ๋าซื้อมา4ต้นเนาะ สี่ถุงดำแบบนี้ค่ะ ถุงเล็กกว่านี้ ถุงประมาณนี้ค่ะ 4ต้น ต้นละ10บาท ย่าจ๋าก็มาขยาย แล้วเอาปลูกที่บ้าน2กระถาง คือ2ต้น ปลูกที่สวน2ต้น แล้วก็ย่าจ๋าก็ใช้ยอดเขาปักชำนะคะ ปักชำขยายไปเรื่อยๆ คือที่เห็นทั้งหมดนี่ค่ะ 1 2 3 4 ตอนนี้มี4ถุงดำ ย่าจ๋าก็เห็นเขาตอนแรกชำใส่ถุงเล็กๆอย่างนี้ค่ะ แล้วทีนี้ต้นเขาเริ่มโตรากเขาทะลุเยอะเนาะ ย่าจ๋าก็ย้ายลงกระถาง พอย้ายลงกระถางต้นเขาก็จะโต ต้นเตี้ยๆอย่างนี้ก็สามารถออกดอกได้ค่ะ เพราะว่าเป็นยอดที่พร้อมที่จะออกดอก แล้วก็ย่าจ๋าก็เอามาชำก็ติดแล้วเนาะ อันนี้เราก็สามารถขยายได้ค่ะ เป็นดอกเนี่ยค่ะ ก็ขยายได้ ถ้าเราเอากิ่งตรงนี้ค่ะ มันจะมี1ดอก 1ช่อ 2ช่อ 3ช่อ 3ช่อกิ่งนะคะ ช่อกิ่งก้านกิ่งนะคะ กิ่งก้าน 3ช่อ พอเราไปชำเขาติดเขาก็จะแทงออกมาแบบนี้เลยค่ะ จะแทงออกมาเป็น2ต้น 3ต้นแบบนี้ค่ะ นะคะ ถ้าเขาติดเนาะ วันนี้ย่าจ๋าก็พามาชมดอกดาวเรืองสวยๆ จากกิ่งจากการปักชำยอดทั้งหมดเลยนะคะ สวยมาก ย่าจ๋าชอบมากเลยดอกดาวเรือง สวยงาม ย่าจ๋าหลงไหลดอกดาวเรืองตั้งแต่ตอนที่ วันที่ในหลวงรัชกาลที่9สวรรคตนะคะยายจ๋าก็ที่เขาให้ปลูกดาวเรืองเนาะยายจ๋าซื้อมาซองหนึ่งมาปลูกหน้าบ้าน ดอกใหญ่มากค่ะ แต่มันยายจ๋าตอนนั้นยังลืมคิดไปเนาะว่าจะขยายพันธุ์คือปลูกแล้วก็ไม่ได้ชำ ตอนที่ยายจ๋าอยู่ที่กรุงเทพยายจ๋าก็เอาพวงมาลัยที่เขาไปโยนทิ้งไว้ในสวนที่ยายจ๋าปลูกผักนะคะ มันมีเม็ดดาวเรืองที่แก่ๆเนาะ ก็เม็ดมันดำๆหน่อยพวงมาลัยแห้งแล้วยายจ๋าก็เลยเอาไปโรยๆไว้ โรยๆไว้ในแปลงผัก เขาก็งอกต้นขึ้นมานะคะงอกขึ้นมาเป็นต้นเล็กๆยายจ๋าก็ไปเห็นว่ายายจ๋าโรยไว้ยายจ๋าก็จิ้มมาปลูกในกระถางได้3ต้นนะคะคือมันมีดอกหนึ่งแต่ว่ามันเกิดมันงอกมาแค่3ต้นนะคะมันอาจจะเป็นเม็ดที่ไม่แข็งแรง นะคะ ค่ะมันก็เป็นกิ่งชำทั้งหมดที่ยายจ๋าเอามาชำ ก็จะได้เยอะนะคะแล้วยายจ๋าจะไม่ยอมให้เขาหายไปจากสวนยายจ๋าค่ะยายจ๋าจะชำ ขยายพันธุ์เขาต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆพอเราเอาลงถุงดำแล้วก็ พอเขาติด พอเขาเจริญเติบโตเต็มที่ ไม่มีสารอาหารกินในถุงนะคะเราก็ย้ายมาใส่กระถาง เราจะได้ดาวเรืองเยอะๆเลยค่ะยายจ๋าจะชำไว้เยอะๆเนาะ จะพยายามไม่ให้เขาตายไปเนาะก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้ยายจ๋าก็จะชำเอายอดนี้ค่ะ ชำสัก ต้องทยอยขยายค่ะอันนี้ก็คือจะได้กิ่งเตี้ยๆเนาะกิ่งเตี้ยแค่ตรงนี้เองก็จะชำยอดนี้เสร็จยายจ๋าก็จะ ชำ จะให้เขามันมีดอกคงเหลืออยู่ยายจ๋าก็คงจะชำยอดนี้อีกยอดหนึ่ง ต้นนี้เอา2ยอดก็พอแล้วต้นนี้กลัวเขาจะตายอยู่แล้วค่ะ ก็ ขยายไว้ดีกว่าเนาะ เอานี้มาชำอีก1ยอดก็1ต้น2ต้น3ต้น3ต้นแล้วยายจ๋าก็อันนี้เขากำลังแตกได้กินปุ๋ยข้างล่างเนาะที่ยายจ๋าใส่ปุ๋ยคอกไว้ก็ใบกำลังเขียวงาม นะคะก็จะพยายามชำ ยอดไว้ให้เขามีติดบ้านยายจ๋าติดสวนยายจ๋าไว้ตลอดดาวเรือง ทยอยขยายค่ะพอเราตัดกิ่งนี้ไปนะคะ กิ่งนี้ไป2ยอดนี้ค่ะ ก็จะแตกออกมาเป็นแขนงออกมาพอเราตัดกิ่งนี้ไปยอดนี้ก็จะแตกเป็นแขนงออกมาแต่ถ้ายายจ๋าต้นนี้อยากปล่อยให้เขาออกดอกค่ะ อยากปล่อยให้เขาออกดอก2ดอกนี่ค่ะยายจ๋าก็จะเอา1กิ่ง2กิ่ง นะคะ ก็พยายามเลือกที่ยังไม่มีดอกดีกว่าเนาะให้เขาออกดอกมันจะได้สวยงามไปด้วย แต่ว่าตอนเนี้ยทุกต้นออกดอกเกือบหมดแล้วค่ะ ยายจ๋าก็จะพยายามเอา ต้นนี้กำลังจะเป็นทรงพุ่มค่ะ ทำไงยายจ๋าจะขยายกำลังแตกกิ่งก้านได้สวยเลย ถ้าจะขยายก็คือขยายกิ่งนี้ค่ะ อันนี้ก็ไว้เขาออกดอกแต่ทรงพุ่มเขากำลังสวยเนาะ กำลังสวยยายจ๋าก็ว่า เอาอันนี้ดีกว่าอีกหนึ่งเนาะได้ประมาณ5ต้น6ต้นนะคะ ถ้าเราเลือกเอาค่ะคลิปนี้ย่าจ๋าก็ พามาแนะนำวิธีขยายพันธุ์ดาวเรืองโดยไม่ต้องซื้อเม็ดใหม่เนาะ ก็ขยายกันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะก็จะได้สวยงามแบบนี้ ย่าจ๋า ตอนแรกก็ไม่ได้ดกขนาดนี้ค่ะพอเรามาใส่กระถางเนาะ ดินหมักปุ๋ยหมักของเราใส่ลงไปเอาขี้วัวใส่ลงไป เขาก็จะเจริญงอกงามเนี่ยค่ะ ก็งามขึ้นมาเนาะเห็นแล้วก็ชื่นใจก็เลยอยากจะมาแบ่งปันวิธีการขยายพันธุ์ดาวเรืองง่ายๆนะคะเดี๋ยวเจ๊จ๋าจะทำคลิปให้ดูหรือว่าใครที่เป็นนักปลูกอยู่แล้วค่ะมือเก่าหรือว่าที่เขาเก่งๆเขาก็รู้ค่ะว่าทำยังไงแต่สำหรับมือใหม่เจ๊จ๋าอาจจะทำคลิปให้ดูนะคะเพราะว่าอยู่บ้านเจ๊จ๋าไม่ค่อยสะดวกทำคลิปสักเท่าไหร่ เพลงก็จะเปิด เยอะ แล้วก็เสียงรถวิ่งเข้าวิ่งออกแล้วก็มีเพลงมีเสียงคนคุยกันเยอะมากมายค่ะนะคะมันไม่เหมือนที่กรุงเทพเนาะที่ยายจ๋าอยู่บ้านแล้วทำคลิปก็จะเป็นส่วนตัวนิดนึงอันนี้อยู่ต่างจังหวัดเนาะบ้านยายจ๋าก็ไม่มีรั้วคนก็พลุกพล่านบ้านยายจ๋าเป็นศูนย์รวมค่ะ ค่ะคลิปนี้ก็พามาดูวิธีการ มาแนะนำดีกว่านะคะมาชวนกันขยายพันธุ์ด้วยการวิธี ปักชำยอดของดาวเรืองนะคะก็จะได้สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยายจ๋าพาปลูกนะคะ ถ้ายายจ๋ามีวิธีอะไรดีๆก็จะมาแนะนำบอกต่อกันไปเดี๋ยวคลิปเอาไว้ทำรอบหน้านะคะอันนี้ก็คือมาให้ดูว่าเป็นกิ่งชำ ปักชำยอดทั้งหมดนะคะ ซื้อมาแค่4ต้นต้นแม่เขา ตายไปเรียบร้อยแล้วค่ะก็คือเอาลงดินเนาะ แล้วเขาก็ตายไปเรียบร้อยแล้วยายจ๋าก็ยังเหลือไว้ให้ดูนะคะลงทุนแค่40 บาทค่ะได้ออกมาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็จะขยายพันธุ์ต่อนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยายจ๋าพาปลูกด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ